นี่เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ จะเห็นได้ว่าจากที่เราดูเมื่อกี้เนี้ย มันไม่มีความเก่าแบบนี้นะครับแล้วก็วัดระฆังเนี่ยเอกลักษณ์เขาคือ ส่วนใหญ่แล้วจะมีลงรักเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าจะมี รัก ติดอยู่ตามซอกนะครับดูรักก็ เก่าแล้วครับลองดูรัก แค่รักก็เก่าแล้วนะครับ นี่แท้แบบถึงยุคเลยนะครับวัดระฆังแบบชัดเจนนะครับ ไม่ได้มามั่วกันว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแต่ว่านี่คือวัดระฆัง ชัดๆมีพิมพ์ทรงนะครับพระมีพิมพ์ทรงเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ ผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ เป็นลักษณะที่ใช้จัดพอสมควรนะครับ บางจุดก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับแต่ก็ ไม่ได้เป็นทุกจุดนะครับพระสีเนื้อจะต่างๆกันไปนะครับ บางจุดที่สัมผัสเยอะก็จะเป็นเนื้อลักษณะนี้นะครับ เนื้อช้ำๆแบบนี้นะครับที่เขาเรียกว่าเนื้อเน่านะครับ ลองดูลักนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็อีกองค์หนึ่งนะครับเป็น วัดระฆังฐานแซมนะครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้ว่าจัดแล้วนะครับที่ยังสู้อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ดูอายุของพระนะครับด้วยสายตาเราประเมินด้วยสายตาเราก่อนนะครับ ก็มีความจัดกว่านะครับ มีความแห้งนะครับถึงขีดสุดนะครับแล้วก็ มวลสารที่สำคัญของวัดระฆังก็ เขาเรียกกันว่าไม้มงคลนะครับ อยู่ในเนื้อนะครับนี่นะครับคือไม้มงคลนะครับแล้วก็ ตรงนี้ อันนี้เป็นอิฐแดงนะครับ อิฐแดงนะครับแล้วก็ก้อนขาวๆตามเนื้อแบบนี้นะครับ เนี่ยคือก้อนขาวๆตามเนื้อก็จะเป็น ผงพุทธคุณนะครับหรืออาจจะเป็น ปูนเก่านะครับเจอปูนใหม่นะครับ คาครกอยู่นะครับตำแล้วก็จะเป็นก้อนๆก้อนๆก็ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทำแบบต่อเนื่องนะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะได้ไม่เยอะนะครับก็อาจจะมี พอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อแบบที่เรียกว่า ชัดเจนเลยนะครับ เอาว่าหลวงปู่ภูจะจัดก็ยังสู้ไม่ได้ปัญหาของ พระสมเด็จก็คือโอกาสได้เห็นของจริงน้อยนะครับเพราะฉะนั้นการถ่ายไว้แบบนี้ก็สามารถจะเอามารีรันดูได้นะครับแล้วก็ ไม่ต่างจากการส่องกล้องเองเลยนะครับผมว่าชัดมากชัดกว่าด้วยนะครับ สามารถย้อนดูได้ตลอดเวลานะครับก็ ทำเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกคนแล้วก็เตือนความทรงจำผมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีมวลสารอีกหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวจะ หาก่อนอันนี้ก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่าเศษผ้าเศษจีวรนะครับ มีอยู่ในวัดระฆังนะครับ ผมไม่ค่อยซูมนะครับจะเห็นอยู่นะครับ ชิ้นเนี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนของ ที่อยู่ในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ แล้วก็ จะเปรียบเทียบให้ดู พระก็เหมือนวิทยาศาสตร์นะครับต้องเปรียบเทียบได้นะครับ อันนี้เป็นลักษณ์ที่อยู่ในฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับ กับ ลักษณ์ที่อยู่ในวัดระฆังพิมพ์ใหญ่องค์นี้ เนี่ยครับ จะๆเลยนะครับด้านข้างนะครับพิมพ์ใหญ่กับฐานแซมนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับเนื้อหาพระสององค์นะครับ ต่างการใช้ ผ่านการเวลามาแต่ลองดูนะครับว่ามีความเหมือนกัน โดยมากแล้วก็จะมีลงรักนะครับวัดระฆังนะครับเพื่ออาจจะเป็น ความต้องการรักษาเนื้อพระนะครับแล้วก็ อาจจะด้วยความสวยงามหรือเปล่าอาจจะเป็นแฟชั่นสมัยนั้นนะครับ ลองดูพระสององค์นะครับวัดระฆังสององค์ นี่แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ฝั่งนะครับ องค์บนอาจจะมีฝนขอบนะครับแต่องค์ล่างเป็นขอบเดิมๆเลยนะครับ สีเนื้ออะไรก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ มาดูอีกองค์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นฐานแซมเหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็เป็นฐานแซมเหมือนกันก็จะเห็น คราบความเก่า ของเนื้อพระนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างจะผ่านศึกพอสมควรนะครับ แต่ดูจากเนื้อพระนะครับอายุเนี่ย บ่งบอกเลยนะครับแล้วก็มีพิมพ์ทรงนะครับ เนี่ยครับก้านธูปยาวๆแบบนี้ครับ อาจจะไม่ใช่ก้านธูปอาจจะเป็นแร่สักอย่างนะครับแต่ว่าเป็น ลักษณะที่เขาเรียกกันมาก้านธูปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน เราดูดีแล้วมันก็จะคล้าย อิฐไม่ใช่ไม่ใช่อิฐ ถ่านจะคล้ายๆถ่านจะคล้ายๆถ่านมันจะมีรอยแตกในตัวนะครับคล้ายๆถ่าน อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งดีเทลของ สมเด็จวัดระฆังนะครับ นี่เป็นฐานแซมนะครับ นี่ก็เป็นฐานแซมอีกองค์หนึ่ง ก็ เก่าสุดๆเหมือนกันนะครับพระก็ มีชำรุดซ่อมนะครับพระนี้ แต่นี้เนื้อก็ยังไม่เท่าไหร่เอามาดูองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้สุดเลยนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง เนื้อครูเลยนะครับ พระวัดระฆังส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่า เราสังเกตจะเห็นเลยว่าตามพื้นผิวเนี่ยครับเขาจะหลุดล่อนแบบเนี้ย ส่วนใหญ่เลยนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับอันนี้คือเอกลักษณ์เลยนะครับที่เราจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าชี้ชัดเลยว่าเป็นวัดระฆังเลยนะครับถ้าเกิดเป็นพระที่ ไม่โดน ทำอะไรเกี่ยวกับผิวนะครับจะเป็นแบบนี้เลย พระมีอายุสุดๆนะครับแล้วก็ ดูเนื้อ นะครับสีเนื้อเนี่ยคือแบบ นี่แหละวัดระฆัง โหอธิบายไง นี่แหละวัดระฆังนะครับ จะให้เทียบกันสององค์เหมือนเดิม หามุมที่ใกล้ๆกันนะครับ ดูเลยนี่นะครับ มุมนี้ดีกว่า องค์ขวาจะออกแดงๆกว่านิดๆนะครับแต่ว่ามีความคล้ายหรือเหมือนเลยนะครับลองดูดีๆ เหมือนมากๆเลยนะครับแล้วก็ ซ้ายจะช้ำกว่านิดๆนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ย เป็นในลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ส่วนองค์ขวาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นองค์ครูเลยเพราะว่าลักษณะพื้นผิวแบบนี้เนี่ยเป็นพระแท้เลยนะครับแล้วก็พระนี้ค่อนข้างจะมีมวลสารเยอะ ประกอบกับพิมพ์ทรงเนี่ยเป็นอะไรที่ ถูกต้องนะครับทั้งพิมพ์ทรงทั้งเนื้อหาเลยนะครับ ให้ดูด้านหลังบ้าง เนี่ยก็ยังมีจะพอเห็นลักอยู่นะครับเนี่ยมีลักอีกแล้วเห็นไหมครับ โดยมากจะมีนะครับวัดระฆัง เราจะเห็นตามซอกยังพอเห็นอยู่นะครับลัก อันนี้เป็นรอยแตกนะครับ พระน่าจะผ่านการ หักมานานแล้วนะครับ นี่เป็นด้านที่หักนะครับ ขอบข้าง ตามซอกก็พอเห็นลักอยู่บ้างนะครับอาจจะเคยลงรักมานะครับ ผ่านไปกับซีรีส์วัดระฆัง